为了达成目的可以无所不用其极，最后赢得所有的筹码，然后所有或者一无所有。所有或者一无所有。
领域展开。福間水。
ในสถานการณ์ที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออก มันก็ต้องลองเสี่ยงดวงกันหน่อยครับกะแค่ 50% มันจะไปเสียหายอะไรวะ รวยแล้วแต่ว่ายังหรอกครับ เหมือนที่คุณชาวจีได้พูดเอาไว้ ถ้าไม่กินเรียบ ก็กลับบ้านมือเปล่า
所有或者一无所有。
所有或者一无所有。
ตังกู Aventurine Aventurine ผมก็ไม่รู้นะครับว่าทุกคนอ่านว่าอะไร เอาเป็นว่าผมขอเรียกพี่แกว่า Aventurine ละกัน เข้าใจตรงกันนะครับ ไอพวกกระดิกแว่นทั้งหลาย เออพี่ครับ ไม่ต้องอ่านอย่างนี้นะครับ พี่จะอ่านแบบนี้ไม่ได้นะครับ ถ้าพี่อ่านผิด ผมจะตายนะครับ ตายไปเหอะไอ้สัสเอาเป็นว่าคลิปนี้ผมไม่ได้ทำไกด์เจาะจงหรือว่าเจาะลึกละกัน แต่จะเป็นการแชร์ประสบการณ์จากลิงสู่ลิงแทนครับ ถามหน่อยเหอะมันจะมีลิงสักกี่ตัวครับที่เอาตัวละครอนุรักษ์ไปเล่น DPS เนี่ย
ไหนขอดูซิ เร่ง turn buff กด ulti
เชี่ยแรงจัดเดี๋ยวสิ
เดี๋ยว
<laughs> น่าสนุกดีใช่ไหมล่ะ ดูเหมือนว่าตอนนี้พวกนายเนี่ยคงจะอยากเล่น DPS กันเต็มทนแล้วใช่ไหมล่ะ แต่ว่าก่อนหน้านั้นนะ <laughs> อย่าลืมสิ Aventurine น่ะเป็นผ่านอนุรักษ์ที่ให้โล่ และผมก็อยากให้ทุกคนนั้น บิวพี่ Aventurine ให้สมกับเป็นตัวอนุรักษ์ที่สามารถให้โล่ได้ เพื่อความปลอดภัยของทีมพวกเรา เอาจริงแม่งก็ไม่มีอะไรยากหรอกเล่นใหญ่ไปงั้น เอาจริง Light Cone ของพี่ Aventurine เนี่ยก็ใส่ไม่ยากครับ แล้วพี่แกก็ไม่ได้จำเป็นต้องใช้ LC ประจำตัวขนาดนั้น ถ้าเราจะเปิดพี่แกเพื่อเอามากันทีมเฉยๆเนี่ย เราเปิดแค่ตัวละครก็พอแล้วครับ Light Cone ไม่ต้องเปิด Light Cone เหี้ยอะไรให้ความแรง cri 40 อันนี้ไม่ได้แย่นะครับผมกลับชอบด้วยซ้ำเดี๋ยวไอ้ Light Cone ประจำตัวเนี่ยค่อยไปพูดทีหลังครับ เรามาดู Light Cone 4ดาวที่พี่แกใช้ได้ดีกว่า อย่างอันแรกถ้าใครมีอาคารอนผมก็แนะนำ Trade of Universal Market ครับที่เป็นรูปของโทพาส Light Cone อันนี้เราจะได้ทั้งเปอร์เซ็นต์ def แล้วก็แปะ debuff ได้ เหมาะสำหรับคนที่เล่นกับอาคารอนมากครับ และรองลงมาคือ Light Cone อย่าง
Landau's Choice.
ตัว Light Cone อันนี้จะเพิ่มโอกาสล่อตีนมอนให้เราครับ ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะครับ อย่าลืมว่าถ้าพี่อเวนโดนตี เราก็จะได้stack สะสมไปทำ damage ต่อได้ แล้วก็ตัวของ Day One of My New Life ที่เป็นของน้องมีนาก็ใช้ได้นะครับ ได้ทั้งเปอร์เซ็นต์ def แล้วก็เพิ่มต้านทานสถานะให้ทีม และสุดท้ายอย่าง Concert for Two ของเต้านอน ฝากถึงคนเขียนบทนะครับ ตอนนี้ก็patch 2.1 เข้าไปแล้ว ถ้าคุณปล่อยให้ 2 พี่น้องนี้ตายจริง บางทีเงินที่ผมจะเอามาเติมในเกมนี้ ผมจะเอาไปเติมเกนชินแทนนะครับ ตัว Light Cone อันนี้ก็ได้เปอร์เซ็นต์ def เหมือนกันครับ แล้วก็ถ้าตัวละครในทีมเรามีโล่ จะทำให้ผู้สวมใส่สร้าง damage เพิ่มเติมได้อีก ส่วน Light Cone 5 ดาวที่ใส่ได้ก็จะเป็นตัวของ Moment of Victory ที่เพิ่ม def และอัตราสร้างสถานะ และเมื่อเราถูกโจมตีก็จะได้ def เพิ่มขึ้นอีก หรือจะใช้เป็น She Already Shut Her Eye ที่เป็นของ Fuxuan ก็ได้ครับ ถึงจะไม่ได้ให้ค่าพลังอะไรที่เหมาะกับ Aventurine แต่เรื่องการ heal ในแต่ละ wave นี่ก็โกงอยู่นะครับ เอาไปเล่นในซิมได้ ถ้าใครไม่มีจริงๆ ก็สามารถใช้ Light Cone ของเฮอร์ต้าได้ครับสำหรับสายฟรี และผมก็จะจัด tier list ให้ตามนี้ครับ สามารถใช้ตามเงื่อนไขแล้วก็ตามที่ตัวเองมีได้เลยนะครับ แล้วก็ตัวของ relic ผมก็แนะนำเป็น Night Forgiving ใช้คู่กับเครื่องประดับอย่างเฟลซาโตตัวของเสื้อจะใช้ stat เป็น def นะครับ แล้วก็รองเท้า speed ตัวของลูกแก้วก็ใช้เป็น def เหมือนกัน แล้วก็สร้อยใช้เป็นฟื้นฟูพลังงาน เฮ้ยเพื่อนวันนี้ใน simulate อากาศดีเนาะจริงเลยเพื่อนวันนี้อากาศดีมากเลย เฮ้ยเพื่อนเพื่อนได้ยินเสียงอะไรแปลกๆป่าวะก็ปกตินะเพื่อนแต่เราเห็นไอ้นั่นมันเข้า simulate มา 5 รอบแล้วอะนั่นดิเพื่อนทำอะไรของมันวะ
อยู่กันพร้อมหน้าเลยนะไอ้พวกโง่ฉันน่ะได้เรียนรู้ทุกอย่างแล้วแหละ
เพียงแค่ใช้ Light Cone และ relic บ่นอะไรของมันวะนี้ก็ไม่มีใครอยู่ฉันได้เฮ้ยเพื่อนแปลกๆแล้ววะทำไมมันเล็งมาทางนี้วะเฮ้ยเดี๋ยวมันยิงอะไรมาไม่รู้เพื่อนเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ย
ที่ทรงพลังเพียงเท่านี้ ลาก่อนนะเจ้าพวกโง่
Balance ให้เกราะ และทุกอย่างที่เกี่ยวกับผ่านอนุรักษ์ ทั้งหมดคือเครื่องปรุงที่คัดสรรมาเพื่อสร้าง Light Cone อนุรักษ์ที่ดีที่สุด แต่ทางทีมงานโฮโยเวิร์สก็ได้ใส่อะไรบางอย่างลงไปโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ ประธานต้าเว่ย จึงได้เกิดเป็น LC อนุรักษ์ที่ดีที่สุด และบัดนี้ผมก็ขอแนะนำให้ทุกคนรู้จักกับ Inherently Unjust Destiny สุดยอด Light Cone ที่ออกแบบมาให้ผ่านอนุรักษ์โดยเฉพาะ ไม่ว่าจะเป็นการให้โล่กว่า 40%และเมื่อผู้สวมใส่ให้เกราะเพื่อนจะได้ crit damage เพิ่มขึ้นมาอีก 40%และ Light Cone อันนี้ออกแบบมาเพื่อให้เขาโดยเฉพาะ และเขาคนนั้นก็จะเป็นใครไปไม่ได้เลยครับ นั่นก็คือเจอผ่านกูนี่แหละมาเอากระเป๋ากีตาร์ฟาดไหมถ้าเราไม่นับเรื่อง crit damage ที่ให้มากว่า 40%เนี่ยเอาจริงมันก็ใส่ให้ได้หลายตัวอยู่ครับเพราะเปอร์เซ็นต์ def ที่เขาให้มาเนี่ยก็เยอะเหมือนกัน และการทำงานของ Light Cone อันนี้ก็ง่ายมากเลยครับ ถ้าเราทำการให้โล่กับเพื่อนร่วมทีม เราจะได้ crit damage เพิ่มขึ้นมา 40%เป็นเวลา 2 turn แล้วถ้าพี่อเวนเนี่ยปล่อยการโจมตีต่อเนื่อง จะทำให้เป้าหมายได้รับ damage แรงขึ้นครับ และใช่ครับเหล่าลิงทั้งหลาย เราสามารถเอาพี่แกไปเล่น damage ได้ครับ และการบิวสายนี้เนี่ยก็ง่ายมากเซต relic ที่เราจะใช้ก็คือ The S Blessing Grand Duke ที่จะทำให้การโจมตีต่อเนื่องของเราเนี่ยแรงขึ้น และตัวของเสื้อสามารถใช้เป็น crit damage ได้เลยครับ เพราะ trait ของพี่แกอย่าง Leverage หากตัวของ Aventurine นั้นมีค่า def มากกว่า 1,600 จะทำให้ทุกๆ 100 หน่วยที่เกินมาเนี่ยให้อัตรา critical พี่แก 2%ครับ และได้มากสุด 18%และตัวของรองเท้าสามารถใช้เป็น def ได้เลยนะครับ ตัวของลูกแก้วจะใช้เป็น damage จินตภาพ และสร้อยผมก็แนะนำเป็นฟื้นฟูพลังงานหรือไม่ก็ def ก็ได้ครับ และทีมสายนี้ที่ผมจะแนะนำก็มีตัวของพี่ Aventurine Fuxuan สปาร์เคิลและเลื่อนเหมย ถึงพี่ Aventurine จะให้โล่ก็จริง แต่ว่าสายนี้เนี่ยโล่จะบางมาก เพราะงั้นหิ้วน้อง Fuxuan ติดตัวไปก็ไม่เสียหายครับ ได้อัตรา cri ด้วย comp นี้สามารถเอามาเล่นแบบทั่วไปได้เลยนะครับ ส่วนใครที่อยากได้ damage showcase แบบแรงๆเนี่ย ก็สามารถเอาไปเล่นใน simulate ได้ครับ ใช้เป็นตัวของผาดปิติสุข ถ้าสามารถหา buff ทองที่สามารถทำให้ ulti เนี่ยกลายเป็นการโจมตีต่อเนื่องได้ ผมบอกเลยครับว่าขึ้นหลักล้าน ไหนใครได้ damage กันเท่าไหร่เอามาอวดกันหน่อย
พี่ครับ เขาบอกว่า Aventurine เนี่ยจะมาแทน Fuxuan อันนี้จริงไหมครับ
อะไรนะ
เขาบอกว่า Aventurine จะเก่งกว่า Fuxuan นะครับ
ถ้าฉันได้ยินแกพูดแบบนั้นอีกรอบนะ
พี่จะทำอะไรผมเหรอครับ
ก็ไม่ทำอะไร แล้วก็อีกหนึ่ง topic นะครับที่ผมเคยเห็นผ่านๆตามมาบ้าง ว่าตัวของ Aventurine เนี่ยจะมาแทนน้อง Fuxuan จริงไหมไม่จริงแน่นอนครับ เพราะตัวละคร 2 ตัวนี้เนี่ยใช้งานกันคนละแบบ อย่าง Aventurine เนี่ยจะเป็นสายให้โล่ที่สามารถช่วยทำ damage ได้ และตัวของ Aventurine จะถนัดรับมือกับศัตรูที่โจมตีหมู่แล้วก็โจมตีแบบกระจายมากกว่า ในขณะที่น้อง Fuxuan เนี่ยถนัดกับศัตรูที่ตีแบบเป้าเดี่ยวแรงๆ ก็คือการตายแบบ one shot นั่นแหละ แล้วก็ตัวของน้อง Fuxuan เนี่ยก็มีประโยชน์มากเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการทีมเลือดเยอะการซีซี heal และน่ารัก อันนี้ผมไม่ได้เข้าข้างน้อง Fuxuan นะครับ ผมเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบตัวละครตัวเล็กที่เป็นผู้หญิงสักเท่าไหร่ สามารถถามขาประจำในช่องผมได้เลยครับ คือผมไม่ได้เป็น pedo loli หรืออะไรแบบนั้น แล้วก็ไม่ได้คันนี่ด้วย เอาจริงก็นิดหน่อยเลย เอาเป็นว่าไม่ต้องเถียงกันครับ เพราะว่าตัวละคร 2 ตัวนี้เนี่ยใช้งานไม่เหมือนกัน นี่ชิงช่วยเธอเห็นตังในห้องบริหารเราหรือเปล่า ชิงช่วยเธอทำอะไรของเธอเนี่ยนั่นเงินส่วนกลางนะหุบปากไปเลยยายสามตา ขอแค่มีโอกาสแค่ 50%เราก็จะรวยแล้ว ข่าวด่วนดูเหมือนเจ้าของช่องตอนนี้จะโดนป้ายยาไปแล้ว ทุกวันนี้ตังแม่งก็ไม่มีจะใช้อยู่ละไอควาย เปิดหาฮีและสำหรับใครที่คิดอยู่นะครับว่าจะเปิด Edolon ไหนดี เอาจริงๆก็ไม่ต้องเปิดไกลก็ได้ครับ ใช้แค่ E1 ก็พอแล้ว ซึ่งมันก็โคตรดีเลยครับสำหรับสาย support ไฮโลตัว Edolon 1 ของพี่ Aventurine เนี่ยจะทำให้ critical ของเป้าหมายฝ่ายเราเพิ่มขึ้น 20%หากเป้าหมายเนี่ยมีชิปที่แน่วแน่อยู่ และหลังจากที่พี่แกปล่อยท่าไม้ตายเนี่ยฝ่ายเราทั้งหมดก็จะได้โล่เพิ่มครับเป็นเวลาทั้งหมด3 turn เอาจริงๆแค่ Edolon 1 ของพี่แกเนี่ยก็เห็นผลเยอะแล้วครับ เพราะตั้งแต่ Edolon 2 ไปเนี่ยก็ไม่ค่อยคุ้มแล้ว ถ้าจะคุ้มอีกทีคือเปิด E6 เลย แต่ผมขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับ ถ้าเปิด Edolon 6 ไปแล้วเนี่ยเราจะกลับไปเล่นสายโล่ไม่ได้อีกเลย เพราะตัว Edolon 6 ของพี่แกเมื่อเพื่อนร่วมทีมทุกๆ 1 ตัวที่มีโล่จะทำให้ตัวของ Aventurine เนี่ยสร้าง damage เพิ่มขึ้น 50%ครับ โดยสูงสุดที่ไม่เกิน 150%คือไอ้แค่ Life Cone เนี่ยแม่งก็แจก crit damage ไปแล้ว 40%แล้วถ้ามีไอ E6 เนี่ยคือมันแบบ เชื่อแล้วมันบ้า
เอาทุกคน ไอ้นี่ Aventurine มันจะฆ่าแมลงได้ยังไงวะ damage มันมีนิดเดียวเองวะ ผมว่าไม่น่าจะฆ่าได้นะเว้ยนี่ อย่าเข้าใกล้นะเด็กๆนะ อันตรายนะ โอ้ Damage มันเยอะขนาดนั้นเชียวเหรอวะทำไปได้ยังไงวะไม่อยากจะเชื่อเลยวะ โอ้แมลงนี่ตัวใหญ่นะเว้ย โอ้ทำไมมันเก่งขนาดนี้วะ โอ้ โอ้ ผมไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะนี่ มันทำไปได้ยังไงวะ แต่ damage มันมีนิดเดียวเองนะ โอ้ โอ้ <laughs> น่ากลัวจริงๆเว้ยโอ้ยมันน่ากลัวมากเลยนะ เออน่ากลัวมากๆแล้วแมลงมันเยอะขนาดนั้นเลยเหรอวะ
ทุกคนเชื่อไหมครับว่าผมเนี่ยตัดคลิปนี้ไป 7 วัน ใช่ครับ ทุกคนฟังไม่ผิด 7 วัน ก็ตามนั้นเลยครับ 2 วันตัด 5 วันเล่นเกม
ขออนุญาตทุบนะครับขออนุญาตทุบนะครับขออนุญาตทุบนะครับ